เมื่อวานนี้คุณหนิงปณิตาได้เผยแพร่คู่มือจับชู้
ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าของชู้ที่บางทีอยู่ในรถอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะอย่างกางเกงในที่ยังไม่ได้ซักเนี่ยเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ได้นะคะว่านี่มันของใคร เตรียมบุคคลที่เห็นเหตุการณ์การคบชู้ค่ะ
จดทันไหม
หรือว่าล่วงเกินกันทางชู้สาวหรือแสดงตนเปิดเผยต่อบุคคลภายนอก เตรียมภาพถ่ายเตรียมภาพกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ฉันชู้สาวหรือการล่วงเกินในทำนองชู้สาว รายการเคลื่อนไหวทางบัญชีสมมติว่ามีการโอนเงินให้ใช้หรืออุปการะเลี้ยงดูกันเนี่ยค่ะ ข้อความสนทนาทางโทรศัพท์มือถือค่ะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่าเว็บไซต์ Facebook แอปพลิเคชันหาคู่
พูดถึงเรื่องนี้ มันโยงไปถึงอีกอันหนึ่งเรื่องฟ้องชู้ซึ่งเราแจ้งยืนยันไปแล้วว่าฟ้องได้ง่ายกว่าเดิม
ค่ะ
แล้วมีความเท่าเทียมในการฟ้อง ผู้ชายจะมาฟ้องแบบมีสิทธิพิเศษไม่ได้ ผู้หญิงก็ต้องฟ้องได้แบบลักษณะเดียวกันกับผู้ชายแล้วไม่ต้องเป็นชายหญิงเอาไปคู่สมรสเลย หนึ่ง ไปมีความสัมพันธ์กับ คู่สมรส จะล่วงเกินหรือไปมีความสัมพันธ์ก็ตามทีหรือแสดงตนอย่างเปิดเผยก็ได้ ทั้งชายทั้งหญิงฟ้องได้หมด
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณหนิงปณิตาได้เผยแพร่คู่มือจับชู้ ระหว่างรอความเข้มของของดิจิทัลวอลเล็ตเรานำเสนอคู่มือจับชู้โดยหนิงปณิตาสักนิดหนึ่ง
คุณหนิงปณิตาเขียนอย่างนี้ค่ะฟ้องชู้ยังฟ้องได้นะเขาแค่แก้ไขกฎหมายให้มันเท่าเทียม
อืม
กฎหมายเก่าเวลาภรรยาจะฟ้องชู้ทีเนี่ยวงเล็บจากประสบการณ์ก็คือหมายถึงประสบการณ์คุณหนิงอะค่ะ
อืม เอาเหรอ
เธอบอก กฎหมายเก่าภรรยาจะฟ้องชู้ทีตามเก็บหลักฐานทีครึ่งปี
อืม
ฝ่ายสามีได้เปรียบมาก
อืม
ภรรยามีชู้ได้เสียกับใครโดยไม่เปิดเผยเนี่ยฝ่ายสามีก็ฟ้องชู้ได้
อืม
แต่ทางฝ่ายภรรยาถ้าจะฟ้องชู้ของสามีเรียกค่าเสียหายไม่ใช่แค่จับได้ว่ามีชู้ได้เสียกัน
อืม
ชู้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นด้วย
อืม
ถ้าเป็นเพศอื่นฟ้องไม่ได้และยังต้องพิสูจน์ว่าสามีเปิดเผยชู้คนนั้นต่อสาธารณะและมีหลักฐานการเป็นชู้จริงๆ
อืม แล้ว
อันนี้คือกฎหมายเก่านะคะ
แต่ของใหม่ เดี๋ยวรอดู อ่ะใครไปฟ้องตอนนี้ยังไงก็ต้องรอและถ้ากฎหมายใหม่บังคับเนี่ยเขาถือว่าต้องใช้บังคับใหม่
ค่ะ
ผมเชื่ออย่างนั้นนะอะไรที่เป็นคุณ เนี่ย อ่าแต่ว่าระหว่างนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียม รอประกาศใช้ใช่ไหม
ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ขณะที่ถ้าไม่แก้อะไรคำบังคับจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งปีสามร้อยหกสิบวัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออคู่มือเป็นยังไง
ใครอยากจะฟ้องหลักฐานที่ต้องเตรียม คุณหนิงวงเล็บเอาไว้ว่าเอาแบบแน่นๆไม่ให้หลุดนะ ก็คือฟ้องได้แบบแน่นๆนะไม่ให้หลุด
อ่ะ
ให้เตรียมสิ่งดังต่อไปนี้
อืม
หนึ่ง เตรียมบุคคลที่เห็นเหตุการณ์การคบชู้ค่ะ
จดทันไหม
หรือว่าล่วงเกินกันทางชู้สาว หรือแสดงตนเปิดเผยต่อบุคคลภายนอกเนี่ยค่ะ
อ่า
บุคคลคนนั้นน่ะเราหามาเราเตรียมไว้
อืม
สอง เตรียมภาพถ่าย เตรียมภาพกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ฉันชู้สาว หรือการล่วงเกินในทำนองชู้สาว
หรือ
การใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเปิดเผย
เดี๋ยวนี้วงจรปิดเยอะสาม
สูติบัตรหรือทะเบียนบ้านของเด็ก ในกรณีที่เกิดชายหญิงเขาอยู่ด้วยกันจนมีบุตรนะคะ
อันนี้ให้ยากหน่อย สี่
ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ติดต่อกัน
ห้า
รายการเคลื่อนไหวทางบัญชี สมมติว่ามีการโอนเงินให้ใช้หรืออุปการะเลี้ยงดูกันเนี่ยค่ะ
หก
พยานหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าชู้ รู้อยู่แล้วว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่ตนคบชู้หรือล่วงเกินนั้นเขามีครอบครัวอยู่แล้ว
อันนี้ต้องเป็นหลักฐานคือต้องทำให้เห็นว่าชู้เขารู้อยู่แล้วว่าฝั่งนั้นมีครอบครัวแล้ว
รู้ อ่า
แล้วมีอีกไหม
ข้อความสนทนาทางโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่าเว็บไซต์ Facebook แอปพลิเคชันหาคู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาข้อความสนทนามา
อ่า
และ แปด หลักฐานการเข้าพักตามสถานที่ต่างๆ
นี่ คือโอ้โหนี่ต้องไปเก็บหลักฐานเลย
เอาแบบแน่นๆ
ข้อเก้า
ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าของชู้ที่บางทีอยู่ในรถอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อย่างกางเกงในที่ยังไม่ได้ซักเนี่ยเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ได้นะคะ ว่านี่มันของใคร
กางเกงในธรรมดาจะไม่พอ
คุณหนิงแนะไว้ด้วย
ต้องยังไม่ได้ซักจะได้ตรวจ ดี เอ็น เอ เหรอ
ค่ะ แล้วแนะไว้ด้วยว่าสมมติถ้าเราได้มาใช่ไหมคะ อย่าเก็บไว้เฉยๆนะ ต้องไปแช่ช่องแข็ง
เพื่อรักษา ดี เอ็น เอ
ดี เอ็น เอ จะได้ยังอยู่
หรือจะมีคราบอะไรก็ตามทีอย่างนั้นใช่ไหม อุ้ยตาย
ถัดไปหลักฐานการซื้อทรัพย์สินให้แก่กัน
ยังไม่หมดเหรอ อืม
ซื้อบ้านใช่ไหม ซื้อรถ ซื้อหุ้น หรือเงินฝากในบัญชี
มีอีกไหม
คลิปเสียงการสนทนา
อืม
หรือคลิปวิดีโอการมีเพศสัมพันธ์ คลิปชู้สาว คลิปวิดีโอต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อืม
และอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็เก็บมาให้หมดเลย
นี่ เอ่อ เอ่อ
คัมภีร์นี่เป็นคัมภีร์
คู่มือฟ้องชู้
ค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อคุณหนิงเผยแพร่ออกมา ใครที่คิดว่าขณะนี้เป็นชู้อยู่คงจดไปเหมือนกัน
จะได้ระวังตัวไม่ทำตามหลักฐานเหล่านี้
จะได้ไม่ให้เก็บหลักฐาน หรือไม่ประการใดแต่นี่เป็นผลอันเนื่องมาจากกรณี ปอแพ่ง ประมวลแพ่ง
ค่ะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา
ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ หนึ่งห้าสองสาม ขออภัย หนึ่งห้าสองสาม
ย้ำว่าฟ้องชู้ได้ง่ายขึ้น